ได้แล้ววันนี้
ได้แล้วนะครับผม
อ่า
ได้แล้วเหรอ โอ้โหโอ้โห
ครับเบอร์เบอร์นี้เลยครับ
ขอดูใกล้ๆหน่อยดิ ดีดน้ำใส่ตา โอ้โห พี่ต้า เป็นไงบ้าง มันจะเป็นยังไง เวลาได้แล้ว
สองสอง
อ๋อ โอเค อ่ะ เอาเก็บไว้ท้องเรือไป
ใช่ใช่
ให้มันแบบเป็นๆอ่ะโอ้ได้แล้วได้
ใช่ครับสวย
ได้แล้วครับ
แล้ว ไหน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 ดูหน่อยดูหน่อย
ได้แล้วครับได้แล้วครับเป็นอย่างนี้นะครั้
โอ หนึ่งตัวครับ
บโอ้โห
โอ้โห
ครับสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่เกาะล้านนะครับผม ก็เวลานี้ผมได้จองเรือไว้แล้วนะครับเป็นทริปครึ่งวัน ครับ เอ่อเราคิดค่าเรืออยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะ รับประกันว่าวันนี้
เป็นไงบ้างพี่ต้า
อร่อย
สดจัดกินกันแบบในน้ำไปเลยเอา
เป็นไงบ้างตุ้ย วันนี้น้ำใสมาก ต้องไปวางไข่ก่อน
เดี๋ยวเราซิ่งๆกันนะครับ
กินมากเลย
นี่เลย เราเองนะครับผม เลยอ่ะ กัน มือก็มือเหมือนกันแล้วทำไมหนูไม่ได้เดี๋ยวพ่อถามหนูหน่อย
วันนี้เรามาเรือเล็กนะคะ เรามาเรือเล็ก
แม่เจ้า
แต่พี่เขาบริการดีมาก
เรือเล็กแต่ใจนี่โคตรใหญ่อย่างทะเลอะไร
เออ
มาเลยมาเลยมาเลย
บริการดีเป็นกันเอง
inbox สอบถามเข้ามาได้เลยนะเบอร์โทรศัพท์นะครับโอ้โห
โอ้ โห
ไร
ตัวเบลเลอร์เลย
ตัวโคตรใหญ่
ตัวเบลเลอร์ตัวเบลเลอร์โอ้โห
ข้าวไม่ต้องกินกันแล้วมั้งกู
โอ้โหโอ้โห
ลูกซอก
โอ้ได้สองตัว
ว้าย
ทีเดียวได้สองตัว
ว้าย
โอ้โห
ไอ้ตุ้ย
โคตรฟินอะ
ไอ้ตุ้ย แล้วมึงก็มึงเคยเจอดิกูรู้
เออ
ได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
คือผัดกะเพราอยู่เงี้ยแต่กินกันไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ผัดยังไม่ได้ผัด้
โอ ย
ศอกอ่ะ
หมึกกล้วย โอ้โห
นึกว่ามึงศอก
สดมากเลยอ่ะโอ้โห
คนเหมือนกันวิต้าทำไมหนูตกไม่ได้หมดหมดถ่ายรูปถ่ายรูปอีกถ่ายรูปถ่ายรูป
พัทยาพัทยา พัทยา
ที่นี่คือพัทยานะครับเกาะล้านเป็นทริป วี ไอ พี นะครับส่วนตัวสุด
อ่าหันหัน
ๆได้แล้ววันนี้
พี่ต้าพี่ต้าได้ยัง
หนึ่งตัว ใครจะมามาเที่ยวได้เลยนะครับติดต่อผ่านผมมาเลย inbox เข้ามาเดี๋ยวผมให้เบอร์ส่วนตัวไปเลยนะครับผมสุดยอดกับการตกปลาหมึกนะครับเป็นทริปครึ่งวันหรือจะทั้งวันก็ได้ราคาคุยกันเป็นกันเองบริการน้ำเต็มกล่องนี่ดูดูดูน้ำเต็มกล่องผลไม้เพียบนี่สุดยอดอย่าถามว่าเป็นหรือตายนะครับสียังกระเพื่อมอยู่เลยสุดยอดครับเพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับที่นี่เกาะ
ตอนนี้ เกาะล้าน
ล้านนะครับผม
อย่า
มาได้เลยนะครับผมดินแดนเสรีครับมาได้เลยครับที่นี่ โอเคมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับแล้วเจอกันเดี๋ยววันนี้เราของงาบมันก่อนของงาบมันก่อนตุ๋ย
กินกันสด
เฮ้ย
นึกว่ายักษ์
ตุ๋ยดู
เหมือนยักษ์เหมือนยักษ์ อืมโอ้โหนี่มันยักษ์หรือเปล่า
พูดภาษาอะไรตุ๋ย
ตุ๋ยว่าไงนะตุ๋ย
ใกล้ครับ
บอกกินไก่
สุดยอดเลยอ่ะเป็นสด กัด
วันนี้เรา
โอเค
เรามาเรือเล็กกันนะคะเรามาเรือเล็กแต่ว่าบริการดี
ส่วนตัวสุดๆครับ
ตัว
แล้วทำไมมันฝืดขนาดนี้ครับ
โอ้ดูมันดีมากเลย มีแต่เราอยู่กลางทะเล
นิต้าดูแลพ่อให้ลูก
ค่ะอันนี้อันนี้พี่เจตนะคะพี่เจตคนพาเรามาค่ะ
หนูดูแลอะไรปิดเผาก่อน
เป็นเรือเล็ก
นิต้าทำอะไรรู้ด้วยเหรอ ทำไงอ่ะ
เรือเล็ก
ยังไม่ตาย
ๆเรามาตกปลาหมึกกัน
อ่ะทำไงอ่ะ
กลางวันเลยมีมีปลาหมึกด้วยโอ้โห
อ่ะเด็ดออกทำไงอ่ะเด็ดออกอ่ะ อ่ะปึ๊บแล้วไง
ได้แล้วนะครับผม
อ่า
ได้แล้วเหรอ ได้แล้วโอ้โห ขอดูใกล้ๆหน่อย อืม พี่เขาใส่เสื้อชูชีพด้วย เกาะสากเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ พี่เขากำลังทำ ซาซิมิให้เรากิน
จากหมึกที่ตกมา
จากหมึกที่ตกมาได้ โอ้โห นี่ไงเราตกมาได้กัน โอ้โห ยังพ่นน้ำหมึกอยู่เลยอะ สดมากๆเลย
โทษนะครับ
สดสดโอ้โห ในนี้เป็นที่เก็บ นี่ที่เก็บเนาะ
Thank you.
เดี๋ยวเราจะมาดูพี่เขาทำกัน นี่ ใช่ไหมครับพี่ต้าเตรียมตัวอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วพี่น้อง
อ่า
ลงน้ำก่อนนะไว้
ลงหรือยัง หวนไปเลย เอายังหนึ่ง
เออ แป๊บนึงยืดเส้นยืดสาย
เอาเอาเอายืดเส้นยืดสายยืดเส้นยืดสายก่อน
ยืดเส้นยืดสายก่อนเออ ยืดเยอะๆเออทำอย่างนั้นทำทำสักสามสิบสี่สิบครั้งอ่ะ ตาลายอยู่
โอ้โห โอ้โห วอร์ม วอร์ม วอร์ม
โอเคพร้อมละ
ดูเลยครับ
ยังไม่โดด
เอาเข้ามา
ดูพี่เขาก่อน เอาไหมเอามาเลยนะ
โอ้โห สดมากๆเลยไหมเนี่ย สดกว่านี้ก็กินในน้ำแล้วค่ะ
ขอลองชิมทีนึง
ได้ได้ได้
ขอลองกินตาหน่อยฮะตาหนึ่ง
โอ้โห
ได้ครับ
โอ
โดด้เลย
วันนี้วิต้าเขาจะกินตานะครับ
ได้
กินตาโชว์หน่อยครับ ขอดูหน่อย ขอดูตา ขอดูตาหน่อย
อืม
โอ้โห อันนี้ตาปลาหมึกสด
น่าอร่อย
ตาสดมากเลย อ้ำ บอกหน่อยครับ
อืม
บอกเพื่อนๆเราหน่อยครับว่าเป็นไงมั่ง
เค็มเค็มอร่อย
เค็มแล้ว
โอ้โห
ยอดเลยอ่ะ
สายกินตาครับ
สวยจะตาสวยแต่สวยตาไปตาเลย
สยองเอาให้ตุ๋ยตาหนึ่ง
ขอตาหนึ่งนะ
ขออีกตาหนึ่งครับ
เฮ้ยใส่ปากเลยลูก
อ่ะ
ต่อเลย
โอ้ดูตุ๋ยนะครับ
เคี้ยวเลยนะไม่ต้องไม่ต้องคายนะ
ตุ๋ย
ห้ามคายนะ
ไหนขอดูตาหน่อย
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยลูก
โอ้อันนี้ตาสดๆเลย สดมาก อ่ะ ตุ๋ย กินโชว์หน่อยครับ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมบอก
ไม่ต้องฉีกไม่ต้องฉีกกินเลยเคี้ยวเลย
กินเลย
เอาเลยอ่ะ เข้าไปเลย
เร็วๆดิ อ่าเคี้ยว
เอา
เออ
เค็มๆออกรสชาติเค็ม
บอกเพื่อนๆหน่อยครับ เป็นไงครับ
รสชาติเป็นไงพูดไปเลยลูก
เค็มๆครับ
อือหือ
เหนียวหนุบๆไหม
หนึบครับ
บอก
อันนั้น หมูตกน้ำ เล่นน้ำกัน ไป จะมีรูระบายน้ำด้วยนะคะรูระบายน้ำ เอาไว้ขังพวกปลาเป็นๆพวกปลาหมึกอะไรเงี้ยที่เราตกได้ อันนี้กำลังทำ ซาซิมิกินกัน
ไหนขอลองเล่นหน่อยเซิร์ฟอะ
เดี๋ยวให้เล่นจบทำไมเดี๋ยวนี้ก่อน
อานาสปิโด
อ่ะดึงหัวออกมาก่อนดึงหัวหนูดึงหัวก่อน
อันนี้ อันนี้เชฟกระทะหลุดนะครับ
นึ่งอย่างนี้เลย
ดึงหัวออกมาดึงหัวปุ๊บดึงขึ้นมาอย่างนี้ดึงมา
เชฟกระทะหลุดกำลังทำอยู่
ไม่ไข่ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่เชฟเชฟกระทะเหล็กนะ
ก็แล้วก็หนูก็ตัดนี่ออก
เชฟกระทะหลุด
ตัดตัดนี่ออกตัดวางลงวางลงวางลงตัดนี่ออกตัดนี่ออกอ่ะวางลงอุ้ยอุ้ยโตโตโต ตัดอ่าโอเค อ่าขึ้นไปลุกขึ้นไป ขึ้นไปอ่าโอเค
อันนี้ไข่เหรอ
อันนี้ ไข่ไอ้นี่มันไข่อ่อนมัน
กินสดเลย
แล้วยังไงต่อครับผม
แล้วก็อันนี้ก็
อย่างนี้เขามาจับจองไว้ใช่ไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ย
เขาเขาน่าจะเป็นปู่ย่าตายายเขาอะครับ
อ๋อเขามีอยู่แล้ว ก็เหมือนเป็นบ้านเขาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ แต่มีบ้านเป็นเกาะใช่ไหม อืม ทั้งเกาะเลยไหมพี่หรือว่ายังไงเนี่ย อ๋อทั้งเกาะเลยอ่าดูนะ
มาแล้ว
โอ
จากสิ่งที่เราตกมาแล้วเนี่ยมันอยู่ในจานแล้วนะครับตอนนี้ทั้งโชเฟอร์นะครับผมทั้งกุ๊กนะครับเป็นน้ำหนึ่งคนเดียวกันนะครับ
้
กำลังจะทำ
เชฟเชฟเชฟ
น้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม
แล้วก็ค่อยๆนะ
โอ้
สุดยอดครับสุดยอดมาก
แป๊บนึงครับเดี๋ยวเอา
ๆวาซาบิ
ปีวาซาบิครับแป๊บนึงครับ
โอเคอย่าเพิ่งระวังหกระวังหก
โอ้วาซาบิ ขอถ่ายใกล้ๆหน่อยนะ
ยอดมากครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอลองตรงนี้ก่อนนะฮะ
มือแม่ง
ลองปลานะครับเป็นซาซิมินะครับ
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอขอถ่ายรูปพี่แป๊บนึง
อ่ะโอเค แป๊บหนึ่งนะ
หน่อย เป็นไงกันบ้าง
ปลาอร่อยมากอ่ะ ปลาปลาปลาเลย
อืม อร่อยอร่อย สดจริงๆ
ไอหมอนะ
<laughs> เป็นอะไร
ไอหมอน่ะ
เค็ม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 
อ่ะตุ้ยตุ้ยคำหนึ่งตุ้ย
เค็มเค็ม
โอ้โห
เค็มเค็ม
เค็ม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  เดี๋ยวดิ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวถ้าไปลง
อย่าโชว์อ่อนอย่าโชว์อ่อนอย่าโชว์อ่อน
เออ
ดู
อย่าโชว์อ่อนอย่าโชว์อ่อน
อืม สดมากเลย
อืมจริงจังหน่อย
อืม อร่อยสุด
วอล ยังไม่อร่อยแล้ว ไม่ตายนะ ทำไมปออร่อยจัง
สุดแรงๆเลย